ไหม นี่นะคะมาแล้วนะคะฮะเก๋ากุ้งกับซาลาเปา เขาก็นึ่งมาให้ร้อนๆเลยค่ะทุกคนร้อนมาก ก็มีน้ำจิ้มมาให้ด้วย ร้อนๆฮะเก๋าก็คำใหญ่เหมือนกันนะคะ น่ากินมาก อร่อยค่ะทุกคน จิ้มกับน้ำจิ้ม อันนี้ก็จะมีรสหวานๆนะคะ หวานๆเค็มๆนิดหน่อย อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยเลย นึ่งมาร้อนมากๆนะคะ ต้องระวัง อร่อย กินคนเดียวนะคะวันนี้ อิ่มค่ะ บอกเลย อิ่มมาก